มันมีวิธีปฏิเสธได้เยอะแยะก็สอนลูกศิษย์สิก็สอนลูกศิษย์สิถ้าตัวเองเป็นพระปฏิบัติอ่ะถ้าตัวเองเป็นพระปฏิบัติเป็นพระป่าก็สอนลูกศิษย์ให้ฉลาดสิด่ามันไปเลยก็ได้
เป็นประเด็นที่สังคมกำลังวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลอย่างมาก เมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อแม่ชีเจิ้น วัดบ่อน้ำพระอินทร์ โพสต์ภาพถวายรถหรู บี เอ็ม ดับเบิลยู แก่หลวงตาสินทรัพย์ เจ้าของเพจพระสิ้นคิด ประธานที่พักสงฆ์ป่าบ่อน้ำพระอินทร์ โดยได้ระบุข้อความว่ากราบอนุโมทนาสาธุการ หลวงตาเดินทางกิจนิมนต์บ่อย ณ โอกาสนี้แม่ชีเจิ้นเล็งเห็นประโยชน์ มีความประสงค์อยากน้อมถวายยานพาหนะที่ทรงคุณค่าและคู่ควรที่สุดแด่ท่านหลวงตา แม่ชีเจิ้นและคณะศิษย์ทุกๆคนจึงได้ร่วมซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ถวายหลวงตาสินทรัพย์ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อใช้ประโยชน์ในการเดินทางเพื่อเผยแผ่ความดีงามในพระพุทธศาสนาสืบไป สาธุ ต่อมาแพรรี่ได้ออกมาพูดถึงประเด็นการถวายรถหรูให้พระสงฆ์เอาไว้ความตอนหนึ่งว่า มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเจ้านายผมเคยจะนำรถเก๋งไปถวายให้หลวงพ่อคูณท่านบอกว่าไม่ต้องเอารถเก๋งมาถวายหรอกให้เอารถตู้มาถวาย ซึ่งแพรรี่ก็บอกว่าถ้าพูดเรื่องความจำเป็นก็ถวายรถตู้ไม่ได้บอกว่าพระไม่ควรมีภาหนะก็ถวายรถตู้และรับที่มันจำเป็นจริงๆ ถ้าไม่จำเป็นก็ปฏิเสธเขา มันมีวิธีปฏิเสธได้เยอะแยะสอนลูกศิษย์สิ ถ้าตัวเองเป็นพระปฏิบัติเป็นพระป่าก็สอนลูกศิษย์ด่ามันไปเลยก็ได้ว่าเอาอย่างนี้มาถวายพระเป็นการส่งเสริมให้พระมีกิเลส เอารถหรูมาอาตมามานั่งก็มีคนติฉินนินทา
ก็พูดไปสิ ก็พูดไปสิ ไม่ยากอะไรอ่ะ ก็พูดไปสิ จะไปยากตรงไหนอ่ะ ก็สอนไปสิเรื่องอื่นยังสอนได้ล่ะ เรื่องอื่นยังเห็นสอนให้ชาวบ้านฉลาดได้ล่ะเรื่องพญานาคเรื่องอะไรก็ยังสอนได้ล่ะแต่เรื่องนี้สอนให้ฉลาดไม่ได้ล่ะ สอนไปสิคะท่านก็สอนท่านไปสิ มึงอย่ามาถวายกูทำไมไม่ต้องเอามา รถตู้คันนึงก็พอแล้วไปไหนถึงไหนได้ มึงอยากถวายนักใช่ไหมรถเนี่ยไปเดี๋ยวกูพามึงไปเดี๋ยวกูพามึงไปที่ที่มึงไปบริจาคแล้วมึง ได้ประโยชน์ กูคนเดียวจะไปใช้ยังไงรถเป็นร้อยคันเนี่ยพูดมาได้ไง
ล่าสุดปรากฏว่าลูกศิษย์หลวงพ่อสิ้นคิดได้ขนทัวร์ไปลงแพรรี่ไพรวัลย์แล้วค่ะคุณผู้ชม แต่งานนี้แพรรี่ก็จัดหนักโพสต์ข้อความโต้กลับแบบรัวๆเช่น รถปอร์เช่กูซื้อสดนะคะ และไม่ต้องรอให้ใครบริจาคให้เหมือนอาจารย์มึงด้วย เผื่อมึงไม่รู้ อยากนั่งรถหรูชูคอเหมือนชาวบ้านแบบที่หลวงปู่ชาท่านเทศ ทำไมไม่ลาสิกขามาล่ะคะ สมณบริโภคเป็นพระต้องทราบค่ะ ฝากหลวงตาช่วยอบรมลูกศิษย์ด้วยนะคะดิฉันก็ไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรกับท่าน ที่แนะนำก็ด้วยความหวังดี แต่ลูกศิษย์ท่านมันเหมือนชอบปะทะกับดิฉันนะคะ ทำมาหากินเองได้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาปากเก่ง ค่อยมาขิงมาอวดนั่นนี่ ถ้าตอนเช้ายังต้องถือบาตรขอข้าวชาวบ้านกิน จีวรที่นุ่งยังต้องรอให้มีคนมาถวาย สิ่งเดียวที่ทำได้คือเสงี่ยมเจียมตน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้ชาวบ้านค่ะ ไม่ใช่คุยโวโอ้อวด นี่พูดแบบกัลยาณมิตรเลยนะซื้อเองจ่ายสดงดรับของบริจาคค่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเจ้าคะ ขนาดพระที่ไฮโซกว่าท่านตั้งเยอะสมัยก่อน ดิฉันยังไม่เคยอิจฉาเลย ของท่านนี่ธรรมดามาก ดิฉันจะไปอิจฉามุ่งร้ายทำไม ไว้มีเครื่องบินส่วนตัวที่ญาติโยมถวายเมื่อไหร่ แจ้งด้วยนะเจ้าคะ ดิฉันจะอนุโมทนาบุญ ถ้าคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่ถูกต้องแล้วก็ทำต่อไปเจ้าค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ